มาครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปสั้นๆเนาะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ อันนี้จะอยู่ในบทที่สอง หน่วยที่สอง ของวิชาวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับ เรื่องการเขียนโปรแกรมเพื่อการแก้ปัญหานะนะครับ หน่วยที่สองนะครับ ในหน่วยนี้นะครับ คุณครูก็ อยู่ในตอนที่ สองจุดสอง นะครับ เรื่องการเขียนโปรแกรมด้วย Scratch นะครับ ทีนี้ นักเรียนคลิกเข้ามาการกำหนดค่าตัวแปร เดี๋ยวคุณครูจะพูดในส่วนของการกำหนดค่าตัวแปร การกำหนดค่าตัวแปรคืออะไร ตัวแปรเนี่ยคือ เออเขาเรียกว่าอะไรคำสมมุติ ที่ใช้แทนคำ แทนข้อมูล แทนตัวเลขที่มาจากการคำนวณ หรือมาจากการกดแป้นพิมพ์เข้าไป การพิมพ์ข้อมูลเข้าไปในระบบ นะครับ นักเรียนพิมพ์ยาวชื่อยาวมากอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีตัวแปร x ตัวแปร y เข้ามาเก็บค่าพวกนี้ไว้ นี่คือการกำหนดค่าตัวแปร เข้าใจไหมครับ คือการตัวแปรคือการกำหนด ค่าข้อมูลที่นักเรียนรับเข้ามาจากแป้นพิมพ์ หรือค่าที่โปรแกรมนั้นคำนวณได้ นะครับ โดยวิธีการคำนวณมีอยู่ไอ้วิธีการสร้างนะครับ เอออยู่ในโปรแกรม Scratch นะนะครับ ให้เรียนคลิกไปที่กลุ่มบล็อกคำสั่งของครูดูขออนุญาตดูก่อนว่า บล็อกคำสั่งนี้บล็อกที่เท่าไหร่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บล็อกกลุ่มของบล็อกที่แปด นะครับ บล็อกที่แปดนะ นี่ดูจากรูปภาพนะครับ ดูจากรูปภาพ บล็อกที่แปดเขียนว่า variable นะครับ variable นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง เสร็จปุ๊บ มันก็จะกระโดดมาหน้านี้ <coughs> มันจะกระโดดมาหน้านี้นะครับ ถ้าเรียนจะสร้างตัวแปรใหม่ นะครับ นักเรียนคลิกหมายเลขสองก็คือ make a variable แต่ถ้าไม่สร้างใหม่ นะครับ แต่ถ้าเรียนไม่สร้างใหม่ นักเรียนสามารถใช้บล็อกที่เขากำหนดมาให้อยู่สี่บล็อก นะครับ ก็คือบล็อกแรกนะ ตั้งค่าตัวแปรให้มีค่าเท่ากับศูนย์ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นเท่ากับศูนย์ก็ได้ นักเรียน เท่ากับแปดเท่ากับเจ็ดก็ได้ นักเรียนเปลี่ยนตัวเลขเป็นสีขาวๆตรงนี้นะครับ สอง change อ่ะ change หมายความว่าการปรับเปลี่ยนค่าตัวแปร ให้มีค่าเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งลดทีละหนึ่งเพิ่มทีละห้าลดทีละสิบอะไรอย่างนี้ นะครับ สามารถเขียนได้ตรงนี้ สาม show show คือแสดงค่าตัวแปรและ hide hide แปลว่าไม่แสดงค่าตัวแปร โอเคนะครับ แต่ถ้านักเรียนจะสร้างใหม่ สร้างตัวแปรใหม่เลยนะครับ ให้เรียนคลิกที่หมายเลขสองนะ แล้วมันจะปรากฏที่หมายเลขสามนะครับเมื่อกดที่หมายเลขสามเสร็จแล้วให้นักเรียนทำไงครับ พิมพ์ชื่อตัวแปรที่นักเรียนต้องการ จะพิมพ์ภาษาอะไรก็ได้ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษก็ได้ เอาที่เราเข้าใจ เสร็จแล้ว มันมีปุ่มสองปุ่ม ไอคอนเนี่ย นักเรียนก็คลิกเลือกว่า ถ้าอันแรกเนี่ย for all เนี่ยปุ่มแรกนะครับ ก็คือใช้กับตัวละครหรือสไปร์ทุกตัว สับพวกแมวพวกหมาพวกตัวตุ๊กตุนตุ๊กตาให้นักเรียนสร้าง เอาตัวแปรเนี้ยใช้กับสไปร์ทุกตัว สอง อีกปุ่มหนึ่งด้านด้านขวามือนะครับ ใช้กับตัวละครปัจจุบันเท่านั้น ตัวละครอื่นจะใช้ไม่ได้นะครับ นักเรียนปกติปกติจะใช้ในส่วนของอันแรก for all ไปเลยเลือกทุกตัวไปเลยนะครับ ใช้ไม่ใช้ไม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนสร้างเสร็จแล้วนักเรียนก็จะอยู่ที่คลิกที่ปุ่มโอเค จะเป็นการเสร็จสิ้นในการสร้างตัวแปร การกำหนดตัวแปรในการคำนวณการเขียนโปรแกรมขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ คลิปสั้นๆสำหรับวันนี้ครูต้องไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ